มื้อนี้เมียบ่าวกุ่ยบ่เข้ากล้องพี่น้อง
อืม
หมากมี่พี่น้องหมากมี่ แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักหมากมี่ <laughs> หรือว่าหมากขนุนเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วแซ่บ สบายดีพ้อกันกับบ่าวกุ่ยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ตอนแลงเนาะทักทายตอนค่ำพี่น้อง กับข้าวแลงบ่าวกุ่ยมื้อนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาทูเนาะแจ่วปลาทูกับหมูทอดพี่น้อง นี่หมูแดดเดียวหมูตองเนาะ แล้วก็ผักลวกพี่น้องกินกับเมียสองคนเนาะ มื้อนี้บ่าวกุ่ยกับเมียแหละไปเลาะซื้อหอยพี่น้องเอ้ยเมียบ่าวกุ่ยอยากกินอ่อมหอยนะไปเลาะซื้อก็บ่มีซ้ำพี่น้องไปตลาดไกลเติบบ่มีหอย กลับไปกลับมาก็เลยได้มาซื้อแจ่วปลาทูอยู่ตลาดใกล้ๆบ้านพี่น้องก็เลยมากินแจ่วแต่ไปเลาะซื้อหอยบ่มีอยากกินอ่อมหอยเนาะว่าสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าอ่อมหอยจูบบ้านเฮานะพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีซ้ำมามาพี่น้องมา บ่หลายยายห่างพี่น้องกินข้าวแลงมา ข้าวเหนียวพี่น้อง ซื้อหมูมา50บาทพี่น้องเอ้ย3ตองแต่ว่าบ่าวกุ่ยแบ่งไว้บ่าวมุ่นตองหนึ่งเนาะ พวงหนึ่งเนาะพวงหนึ่งหรือว่าตองหนึ่งอันเดียวกันแต่พี่น้องเพราะว่ามัน3ตอง50ก็เลยแบ่งไว้แน่ย่านกิน บ่เบิดหลักแบ่งให้พ่อใหญ่มุ่นเนาะ มื้อนี้เมียบ่าวกุ่ยบ่เข้ากล้องพี่น้อง
อืม
หมากมี่พี่น้องหมากมี่ แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักหมากมี่ <laughs> หรือว่าหมากขนุนเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วแซ่บ
อร่อย
แจ่วปลาทูแซ่บๆพี่น้อง จักบาทนะ
เรื่องทั้งหมด50บาท
ปลาทูเนี่ย
ประมาณ20คือ5 บาท
ถูกเนาะ
ไม่3ประมาณ
ถูกพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวก็อ่อนๆแซ่บ
สมิก
ผักสมิกนำพี่น้องเอ้ยแกมกับผักเนาะกินแจ่วกินแจ่วก็ต้องมีผักนะพี่น้อง ผักดวก อันนี้กินกับก้อยปลาเนาะแซ่บผักสมิกเนาะกินกับก้อยปลาพี่น้องเอ้ย
ป่น
กับป่นกับก้อยปลาป่นเขียดป่นกบนะพี่น้อง แต่ปกติผมบ่ค่อยมักกินในผักตอนนี้อันนี้ แต่อันนี้บ่าวกุ่ยลองกินเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันเป็นจังไดบ่ มันฝาดขึ้นๆเนาะ ถึงอยู่บ่ล่ะ แต่หมูทอดนี่แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยเจ้านี้บ่าวกุ่ยไปรอซื้อเอ้ยเจ้านี้บ่าวกุ่ยมักกินตลอด บ่าวมุ่นก็มากิน เพราะว่าตอง20บาททันถืก พวง20บาทนี่ถืกได้พี่น้อง3พวงเราให้50บาทแล้วลดให้ เด้อพี่น้องเด้อกินนำบ่าวกุ่ยเด้อข้าวเหนียว
ตัวแจ่วเผ็ดเนาะ
แจ่วเผ็ดแห้งอีหลีเจ้าสั่งแล้ววะ
บอกเอากลาง
เผ็ดแห้งเลยนี่เอาเจ้าแซ่บเลย ช่วงดี มื้อวานนี่บ่าวกุ่ยได้ถ่ายคลิปหมี่กะทิเนาะ มีเจ๊ข้างฮ้านลาวเห็นคลิปบ่าวกุ่ยเนาะ ลาวก็อยากกิน ลาวว่าเป็นตาแซ่บ ลาวว่า ลาวให้เมียบ่าวกุ่ยเฮ็ดไปให้ลาว ลาวก็สิจ่ายเงินแบบว่าเฮ็ดขายให้ลาวหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเมียบ่าวกุ่ยว่าสิเฮ็ดมื้ออื่น ถือว่าแซ่บอีหลี มีคนสนใจเบิ่งแล้วก็อยากนำ หมูพี่น้อง แจ่วเผ็ดแฮงดีพี่น้องเอ้ย คนอีสานบ้านเฮาลาวตำ คนอุบลบ่ ขนุนหรือว่าหมากมี่พี่น้องเอ้ย ไปเลาะซื้อหอยหอบเทพ สุดท้ายได้กินแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินอ่อมก็เลยบ่กินซ้ำ บ่าวกุ่ยเลิกเวียกมาแต่ 6 โมง ไปเลาะซื้อหอยจนสิ 2 ทุ่มพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้บ่มุมแจ่ว ใกล้ตลาด ใกล้หม่องเฮ็ดงานบ่าวกุ่ย เอ้ย ใกล้บ้านบ่าวกุ่ยอยู่เนี่ย กลับมาซื้อคือเก่า เว้าเรื่องหมูพวงนี่พี่น้อง บ่าวกุ่ยมักติดน้ำมันนี่จักหน่อยเนาะ ช่วงแต่ก่อนที่ว่าบ่าวกุ่ยเฮ็ดในคลิปก่อนพี่น้อง หมูติดมัน <laughs> ทอดกินบ่ได้ฮอด 3 มื้อซ้ำพี่น้องเอ้ย เบิดก่อน หมู่แบ่งเอาน้อยเดียว การนั้นบ่าวกุ่ยก็เลยมาเอามากินใส่ตู้เย็นไว้ 3 มื้อเบิด เดี๋ยวก็ทอด เดี๋ยวก็ทอดอยู่พี่น้องเอ้ย ผักกูดเด้อพี่น้องเด้อ คุยกับแจ่วเนาะ บ้านเฮา อีสานบ้านเฮาก็กินจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วลวกผัก อิ่ม แซ่บแท้ๆ เด้อ คันว่าถ้าว่าผัดมาแกงก็กินได้อยู่ แต่ว่ากินบ่อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย เหลือพวงหนึ่งพี่น้อง จ่งไว้พวงหนึ่ง นี่จ่งไว้พวงหนึ่ง ให้บ่าวมน ครับ ข้าวเหนียวสองห่อ นี่ มาคุยกันผักสะมิกเนาะ กินกับก้อยปลา กินกับลาบปลาเนาะพี่น้อง กินกับป่นปลาทู แต่ว่ากุยบ่ค่อยมัก กุยมักเป็น ถ้าว่ามันมีรสฝาดๆ แน่นี่ มันบ่าวกุยบ่ค่อยมักกินนี่ บ่าวกุยกำลังกิน แต่ว่าก็แซ่บเลยพี่น้อง กินกับแจ่วเนาะ พี่น้อง บ่าวกุ่ยบ่าวลาวไต้ก็จะได้ปิดคลิปลงเพียงแต่เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากินกะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็เบิดหลายเติบเลยเนาะ กะสมกับคึดอยากอยู่ แต่กะบ่เสียดายดอกที่ไปเลาะซื้อหอยมาได้แจ่ว แต่ว่าแจ่วกะแซ่บ หมูกะแซ่บพี่น้อง กะถือว่ายังกะอิ่มเนาะ ถ้าว่าไปเลาะซื้อแนวที่ว่ามาเฮ็ดกินบ่ได้ แล้วมาซื้อแนวกินมากินบ่แซ่บ มันก็บ่อยากคักพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันกินแซ่บอยู่นะพี่น้อง กะมีแต่สิปิดคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ กะฝากเข้าไปกดไลค์ แล้วกะกดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับบ่าวลาวไต้เด้อพี่น้องเด้อ คนไกลบ้าน คนห่างถิ่น ขอขอบใจหลายๆที่เข้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะขอบใจหลายที่ติดตามบ่าวกุ่ยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายๆ